นี่ก็คือลูกบลูเบอรี่ที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ลูกโตๆเลย พรุ่งนี้ลูกค้าก็มารับค่ะ สองครุหนึ่งร้อยยูโร ประมาณ สามพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทจ้ะ เก็บบลูเบอรี่สนุกก็อีตอนเทนี่แหละค่ะ ฟังเสียงเอานะ ช่วงนี้ของปีนะคะ ก็จะเห็นอ้อมอยู่แต่ในป่าล่าเงินยูโรค่ะทุกคน ลูกบลูเบอรี่ที่เห็นนะคะโอ้ยลูกใหญ่ๆมากเลยจ้าทุกคน ดกด้วย เวลาเก็บเนี่ยหนักมือเชียว แป๊บๆค่ะได้ครุหนึ่ง holiday เริ่มละ เดี๋ยวจะเห็นอ้อมอยู่แต่ในป่านี่แหละ ดูเอานะในครุ แม่ลูกบักเอฟแผลทมจะนับเลย พอเก็บเต็มตักแล้วนะคะ ก็เอามาเท เทแล้วก็เก็บเศษไปด้วยอย่างนี้ทั้งวันนี้ละจ้ะ ชีวิตมาดามเสราะกราวสู้ชีวิต ก็อย่างนี้แหละค่ะ อยู่แต่ในป่า หน้านี้แล้วไม่ค่อยได้ไปไหนกับเขาหรอก ไม่ใช่ว่าอีฉันจะไปไม่ได้ แต่ความสุขของอีฉันก็คืออยู่ในป่านี่แหละค่ะ อยู่กับธรรมชาติจ้ะ แม่มันเพลินดีแล้วก็ได้ตังค์ด้วยจ้ะ ตอนแรกๆก็ก้มๆเงยๆ เดินอย่างรวดเร็ว ตักบลูเบอรี่อย่างชำนาญ จวกซ้ายจวกขวา ตักไปตักมาอีฉันเริ่มเจ็บเอว คลานเลยทีนี้ ไม่เป็นไรอยู่ในป่าคนเดียวไม่มีใครเห็น จะคลานก็ได้ จะกลิ้งก็ได้ เฮ้อ มาอยู่เมืองนอกมีอะไรบ้างที่ไม่เคยทำ สรุปแล้วอ้อมก็ทำมาหลายอย่างเชียว ขอแค่มีคนจ้าง และเป็นงานที่สุจริต อ้อมรับทำหมดเลยค่ะ ประเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเคยทำอะไรมาบ้าง สมัยก่อนนะคะ ตอนที่อ้อมมาใหม่ๆ ความรู้ภาษาฟินิช งูงูปลาปลา อ้อมก็ได้ไปสมัครทำงานโรงงาน สักพักหนึ่ง งานโรงงานเนี้ยมันไม่ต้องใช้ภาษา เพราะว่าแค่แพ็คของ หลังจากนั้นนะคะ อ้อมก็ไปทำงานทำความสะอาดค่ะ อยู่ประมาณสักปีครึ่ง หลังจากนั้นนะคะ อ้อมก็ไปหาทำงาน ล้างจานค่ะทุกคน แล้วก็ไปเป็นกุ๊กทำอาหารฝรั่งอยู่ตามโรงเรียนค่ะ พักหนึ่ง ไม่ใช่พักหนึ่งหรอก สิบสาม ปีเลยแหละ ทำงานให้กับหน่วยงานของรัฐค่ะ และอ้อมก็เคยเป็นพนักงานแคชเชียร์ของร้านอาหาร ระหว่างที่ทำงานเป็นกุ๊กนะคะ อ้อมก็รับจ็อบค่ะ รับจ้างทำงานเสิร์ฟนะคะ ตามงานปาร์ตี้อีเวนต์ต่างๆค่ะ รวมทั้งตามร้านอาหารจ้ะ การที่อ้อมจะทำงานเสิร์ฟได้เนี่ย อ้อมจะต้องมีใบชำนาญการด้านแอลกอฮอล์นะคะ หรือว่า anniskelulupa และอ้อมก็จะต้องมี hygieniapassi หรือใบผ่านการอบรมด้านสุขอนามัย ซึ่งใบเหล่านี้เนี่ย เวลาที่คุณเรียนกุ๊กนะคะ และก็เรียนเสิร์ฟ มันก็จะอยู่ในหลักสูตรที่คุณเรียน ไม่จำเป็นต้องเสียตังค์เพิ่มเพื่อไปเรียนที่อื่น สำหรับของอ้อมนะคะ อ้อมสอบเป็นภาษาฟินนิชทั้งสองใบค่ะ และอ้อมก็เคยไปทำงานตามร้านกาแฟ อ้อมเคยไปทำงานเก็บสตรอเบอรี่ตามสวนต่างๆด้วยจ้ะ ทั้งแบบเหมาและก็แบบรายวันจ้ะ เรียกได้ว่าทำงานทุกอย่างที่สุจริตและได้ตังค์จ้ะ อ้อ และอ้อมก็เคยขายเสื้อผ้ามือสองด้วยนะ เสื้อผ้าของลูกๆ และก็เสื้อผ้าของตัวเองด้วยแหละ เอาโต๊ะไปวางขายเลย แล้วก็จะมีคนมาหาเก็บค่าเช่าค่ะ ค่าเช่าแผงนะคะ ก็มีคนมาซื้ออยู่นะ ฝรั่งก็มาซื้อ เรียกได้ว่าอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์เนี่ย ภูมิต้านทานของอ้อมเยอะค่ะ สู้ชีวิตมากๆ บลูเบอรี่เนี่ยก็เก็บขายเกือบทุกปีค่ะ รวมๆไปแล้วเก็บบลูเบอรี่ขายเนี่ยก็ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ ปีหน้าก็ว่าจะไม่ทำแล้ว <laughs> อ้อมก็พูดแบบนี้แหละกับสามีอ้อม สามีอ้อมบอกว่ายังไงรู้ไหม สัญญานะว่าเธอจะไม่ทำ เพราะฉันเห็นว่าเธอพูดทุกปีเลย แต่เธอก็ยังทำ พูดถึงคนเคยทำเนาะ พอถึงเวลาก็อยู่ไม่ได้หรอก คันไม้คันมือจะไปให้ได้ เงินนี่แหละเป็นตัวล่อ ถ้าเกิดว่าจะถาม อ้อมทำทำไมนักหนา เอาเงินไปไว้ที่ไหน คำตอบง่ายๆก็คือ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ ก็จำเป็นต้องใช้เงินนะคะ อ้อมไม่ได้รวย แค่พอกินพอใช้ ตราบใดที่สุขภาพยังดีอยู่ ก็จะหาค่ะ อ้อมนั่งอยู่เฉยๆไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าอ้อมชอบทำ ได้จับโน่นนี่ นิดๆหน่อยๆ ก็รู้สึกว่าชีวิตมีค่ามากแล้วค่ะ มีความสุขที่ได้ทำค่ะ
วันนี้มาเก็บบลูเบอรี่แล้วฝนก็ตกพี่น้องจ๋า เปียกหมดเลย ตอนมาฝนไม่ตกแต่เก็บไปเก็บมาเนี่ยฝนตก เดี๋ยวมาดูผลงานของวันนี้นะคะ ว่าได้เยอะแค่ไหน <laughs> อ้อมก็เอาถุงพลาสติกมาด้วยนะคะ เนี่ย เอามาคลุมบลูเบอรี่ค่ะทุกคน กลัวว่าฝนจะตกแล้วก็เปียกบลูเบอรี่นะคะ ก็เลยเอาถุงมาคลุมด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าเปียกเดี๋ยวก็จะเสียง่าย อันนี้ครึ่งครุค่ะ แล้วนี่ก็อีกหนึ่งครุนะคะ แล้วอยู่ในรถก็อีกหนึ่งครุค่ะ
พูดถึงเก็บบลูเบอรี่ขายเนี่ยก็ไม่ใช่งานสบายนะคะทุกคน งานหนักเหมือนกันนะ เจ็บเอวด้วย เพราะต้องก้มๆเงยๆ ทำวันสองวันแรกเนี่ย ปวดร้าวไปทั้งตัวเลยค่ะทุกคน พออาทิตย์หนึ่งผ่านไป ก็เริ่มรู้สึกว่าปรับตัวได้แล้ว ไม่ค่อยปวดเท่าไหร่ค่ะ ไม่เหมือนสองสามวันแรกเนาะ แต่พอได้เห็นเงินเนี่ย มันก็ชื่นใจค่ะทุกคน
เนี่ยค่ะ ผลงานของวันนี้ สองครุครึ่งค่ะทุกคน เดี๋ยวเอาไปทำความสะอาดกันค่ะ วันนี้ก็ได้ลูกโตๆอีกแล้วจ้ะ ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน สองครุทำความสะอาดเสร็จแล้วจ้า ลูกโตๆทั้งนั้นเลย สวยๆด้วยค่ะ วันนี้สองครุก็หนึ่งร้อยยูโรจ้ะ ขายลดราคาลงมานิดนึงเพราะว่าช่วงนี้บลูเบอรี่เยอะค่ะ พรุ่งนี้ก็ลูกค้ามารับจ้า หืม การหู เดินออนแอนออนแอนอยู่ตรงนั้น